กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็มาอยู่กับช่อง Minguring Channel กันอีกเช่นเคย และสำหรับในคลิปนี้แอดมินก็จะมาแนะนำสิบอันดับเกมมือถือ MMORPG ที่โคตรมันส์ภาพสวยต้องโหลดมาเล่น สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แล้วก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ และหากใครที่กำลังมองหาเกม MMORPG เล่นอยู่นั้น ก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยค่ะ สำหรับในตัวเกมแรกนั้นนะคะ ก็มีชื่อว่า Black Desert Mobile เกมนี้ก็เป็นเกมแนว MMORPG นะคะสามมิติที่มีฉากอยู่ในโลกร่วมขนาดมหึมา ซึ่งผู้เล่นนะคะก็สามารถสร้างตัวละครของตนเอง โดยเลือกจาก แปด คลาสนะคะที่แตกต่างกัน ตามความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในระหว่างกระบวนการสร้างตัวละครนะคะ และเราก็ยังสามารถปรับแต่งรูปลักษณ์ของอวตารของเราได้ด้วยชุดค่าผสมนับพัน ระบบการต่อสู้ภายในเกมนี้นะคะ ก็เช่นเดียวกับเวอร์ชัน พี ซี ผู้เล่นจะสามารถเคลื่อนย้ายตัวละครของตนได้อย่างอิสระไปรอบๆสนามรบดำเนินการโจมตีความสามารถและก็คาถาทุกรูปแบบ ยิ่งเรามีเลเวลมากเท่าไหร่นะคะ คอมโบของเราก็จะยิ่งทำลายล้างมากขึ้นเท่านั้น และเราก็สามารถใช้คาถาและความสามารถพิเศษได้ดีขึ้น นอกจากนี้นะคะ การมีกล้องฟรีทำให้เราสามารถใช้มุมมองของการกระทำที่เราชอบมากที่สุดได้ค่ะ ในระหว่างภารกิจนั้นเราก็สามารถควบคุมตัวละครของเราได้ด้วยตนเอง และก็ยังสามารถเปิดใช้งานโหมดอัตโนมัติได้อีกด้วยค่ะ หากว่าใครที่สนใจตัวเกมนี้นั้นก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยนะ Soul Chronicle เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Open World MMORPG นะคะ ภาพดีระบบคุ้นตา โดยตัวเกมก็จะมาพร้อมกับจุดเด่นด้วยฉากแผนที่สุดกว้างใหญ่ มีระบบ cross server นะคะ พี วี พี สุดสะใจ มีบอสขนาดใหญ่ให้ออกไปล่านะคะ สกิลท่วงท่าสุดอลังการ และแน่นอนว่ามีระบบ วี ไอ พี แถมมาด้วยอย่างไม่ต้องสงสัย และก็ระบบอื่นๆอีกมากมายค่ะ มาในส่วนของภาพกราฟิกสามมิติของเกมนี้นะคะ คุณก็จะประหลาดใจกับทิวทัศน์ที่สวยงาม และก็เสื้อผ้าที่หรูหรานะคะ ทุกพื้นที่ก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเอง ฤดูกาลทั้งสี่นะคะ แสงและก็สภาพอากาศล้วนเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติตามกาลเวลานั่นเองค่ะ ในส่วนของการผจญภัยนั้นนะคะ ก็ทำได้อย่างอิสระมากที่สุด สามารถมองเห็นได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา และก็การต่อสู้ข้ามเซิร์ฟเวอร์นะคะ คุณก็สามารถพบกับผู้ที่จะไม่หักหลังคุณ และก็ร่วมทีมกับพวกเขา เพื่อพิชิตโลกมหัศจรรย์นี้ พิชิตเซิร์ฟเวอร์อื่นนะคะ ซึ่งหากว่าใครที่สนใจในเกมนี้นั้นก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ Summoners War เกมนี้เป็นเกม MMORPG นะคะ ที่ใช้ประโยชน์จากศักยภาพของแฟรนไชส์ Summoner War เพื่อเข้าสู่จักรวาลอันน่าตื่นตาตื่นใจ ประกอบไปด้วยสถานที่ต่างๆ กระจายไปทั่วแผนที่อันกว้างใหญ่นะคะ เป้าหมายของเราก็คือการใช้ศักยภาพของผู้อัญเชิญที่แตกต่างกัน โดยมีจุดประสงค์นะคะ เพื่อหยุดการลุกคืบของศัตรูที่ปรากฏใน Rift of Worlds นั่นเองค่ะ การควบคุม Summoner ของเรานะคะ ก็ไม่ต้องการความซับซ้อนมากนัก หากเราเลือกที่จะไม่ทำการเคลื่อนไหวทั้งหมดโดยอัตโนมัติ เราก็ต้องเลือกความสามารถต่างๆ ที่ปรากฏทางด้านขวาของหน้าจอ นอกจากนี้นะคะ จากพื้นที่ส่วนของบน interface เราก็จะได้ควบคุมพลังงานที่สำคัญของตัวเอกของเรา เพื่อป้องกันตัวเองในสถานการณ์ที่รุนแรงนั่นเองค่ะ และหากใครที่สนใจในเกมนี้นั้นก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ World of Pandis ก็เป็นเกมแอคชั่นสวมบทบาทแบบเล่นหลายคนนะคะที่ยอดเยี่ยม ซึ่งในการควบคุมตัวละครที่น่ารักด้วยคุณสมบัติของสัตว์ เราก็ต้องเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายที่ขู่ว่าจะทำลายความดีนะคะที่ยังคงอยู่ในโลกของเรา โดยภายในเกมนี้เราจะได้สำรวจจักรวาลของ Pandis โดยเอาชนะภารกิจเสริมนะคะ พบกับตัวละครที่มีเสน่ห์และก็ค้นหาเงื่อนงำทุกประเภทที่สามารถช่วยให้เราเอาชนะเงาแห่งความชั่วร้ายที่ใกล้เข้ามาได้กลไกของเกมนี้นะคะก็คล้ายกับเกมประเภทอื่นๆมาก เราก็จะสามารถควบคุมตัวเอกของเราได้โดยใช้จอยสติ๊กที่อยู่ทางด้านซ้ายของหน้าจอ ในขณะที่ปุ่มต่างๆนะคะ จะอยู่ทางด้านขวา จะทำให้เราได้ใช้งานได้ แล้วก็เป็นการโจมตีนะคะ และก็ความสามารถพิเศษของเรานั่นเองค่ะ หากใครที่ยังไม่เคยลองเล่นตัวเกมนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ Ragnarok X Next Generation เกมนี้ก็เป็นเกม MMORPG นะคะ ที่มีฉากอยู่ในจักรวาลอันเป็นเอกลักษณ์ของแฟรนไชส์ Ragnarok ที่จะทำให้เรานะคะได้ใช้ชีวิตในการผจญภัยครั้งใหม่ ในโลกที่สวยงามใบนี้ ด้วยกราฟิก สาม มิตินะคะที่สวยงาม เราจะได้ดูแลภารกิจให้สำเร็จด้วยตัวละครของเราเอง ในตอนเริ่มเกมนะคะ เราก็ต้องปรับแต่งตัวละครเอกของการผจญภัย หลังจากเลือกลักษณะทางกายภาพและชื่อแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะดำดิ่งสู่ดินแดนมิดการ์ดและนอกจากนี้ชื่อเรื่องนะคะก็ยังเปิดโอกาสให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของหนึ่งในหกคลาสดั้งเดิมของเทพนิยาย ซึ่งในจำนวนนี้นะคะก็มีทั้งนักมายากล นักธนูหรือว่านักบวชนั่นเอง ในส่วนของระบบควบคุมนั้นนะคะ ก็ปรับให้เข้ากับอุปกรณ์พกพาได้อย่างสมบูรณ์ โดยในแต่ละเกมนั้นเราก็สามารถเป็นคนจัดการการเคลื่อนไหวของตัวละคร หรือว่าเราสามารถเลือกให้การเคลื่อนไหวเป็นไปได้อัตโนมัติเพื่อทำภารกิจนะคะ หากว่าใครสนใจตัวเกมนี้ก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ The World of Magic เกมนี้เป็นเกมเล่นตามบทบาทแบบเล่นหลายคนนะคะ ที่เราจะได้แบ่งปันการผจญภัยของเรากับผู้เล่นคนอื่นมากมายจากทั่วโลก ในขณะที่เราก็ต้องฆ่าสัตว์ประหลาดหลายสิบตัว รับประสบการณ์ รับไอเทมใหม่ๆ แล้วก็พัฒนาตัวละครของเรานะ เข้าเกมแล้วนะคะ เมื่อได้สร้างอวตารของเราแล้ว เราก็สามารถเลือกได้ระหว่างสามคลาสที่แตกต่างกันตามความสามารถของพวกเขา โดยก็จะมีนักรบนะคะ นักเวท และก็นักสำรวจ ต่างมีข้อดีและก็ข้อเสียที่แตกต่างกัน เมื่อใดก็ตามที่นอกเหนือจากการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในอาณาจักรของเรา เพื่อรับประสบการณ์และก็ไอเทมนะคะ เราก็สามารถเดินทางมายังอาณาจักรอื่นๆ เพื่อเผชิญหน้ากับผู้เล่นจากทั่วโลกในการต่อสู้แบบ พี วี พี ที่จะทดสอบทักษะทั้งหมดของเรานั่นเองค่ะ หากว่าใครที่กำลังมองหาเกมแนว MMORPG เล่นอยู่นั้นนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันได้เลยค่ะ Light of Tale เกมนี้ก็เป็นเกมสวมบทบาทนะคะ ที่เราจะได้ดำดิ่งสู่โลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยการผจญภัยร่วมกับผู้เล่นจากทั่วทุกมุมโลก ทันทีที่การผจญภัยได้เริ่มต้นขึ้นนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ระหว่าง ห้า คลาสที่แตกต่างกันสำหรับฮีโร่ของเรา ทางเลือกนี้ก็จำเป็นต่อการรู้ว่าเราต้องการวิธีการเล่นเกมแบบใด เนื่องจากแต่ละคนนะคะก็มีความสามารถเฉพาะตัว โชคดีนะคะที่เกมนี้ได้เสนอความเป็นไปได้ให้เราได้เปลี่ยนคลาสเมื่อเราก้าวหน้าในเกมเพื่อให้ผู้เล่นขั้นสูงนะคะ สามารถสร้างฮีโร่ของพวกเขาให้เป็นปรมาจารย์แห่งศิลปะแห่งโลกแฟนตาซีนี้ได้ การควบคุมภายในเกมนี้นะคะ ก็ได้รับการปรับให้เข้ากับหน้าจอสัมผัส และก็ผู้ใช้ทุกประเภทอย่างสมบูรณ์แบบ ก็สามารถสลับระหว่างการควบคุมด้วยตนเอง หรือว่าอัตโนมัติได้ทุกเมื่อที่เราต้องการ เกมนี้ก็เป็นเกมเล่นตามบทบาทนะคะ ที่นำเสนอเรื่องที่น่าดึงดูดแล้วก็กราฟิกที่สวยงามและหากใครที่สนใจนั้นก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ Terra Classic C เกมนี้ก็เป็นเกมแนว MMORPG ที่นำความตื่นเต้นของการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นใส่อุปกรณ์ Android ของเรานะคะ โดยก็สามารถเลือกหนึ่งในตัวละครที่มีอยู่มากมายจาก สี่ คลาสที่แตกต่างกัน ในแต่ละเกมนะคะ เราก็จะมีหน้าที่ในการเอาชนะภารกิจ ในขณะที่ต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งมากมาย ซึ่งในเกมนี้นะคะก็จะมีตัวเลือกในการเคลื่อนที่ไปในทิศทางใดก็ได้ของสถานการณ์สามมิติที่มีการพัฒนาอย่างดีตลอดเวลานอกจากนี้นะคะเมื่อแตะปุ่มที่การกระทำเราก็จะดำเนินการโจมตีที่มีศักยภาพ ซึ่งก็จะมองเห็นได้ทันทีนะคะ ผ่านการเคลื่อนไหวที่น่าตื่นตาตื่นใจ และเมื่อเราเอาชนะความท้าทายได้ เราก็จะพบกับตัวละครมุมใหม่ๆนะคะ ที่เราต้องสำรวจ นอกจากนี้เมื่อเกมดำเนินไป เราก็จะได้รับรางวัลมากมายที่เราจะลงทุน เพื่อเพิ่มระดับและก็ปลดล็อกทรัพยากรใหม่ๆนั่นเองค่ะ หากใครที่สนใจนั้นนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลย Crasher Nirvana เกมนี้ก็เป็นเกมแนว MMORPG ที่มาพร้อมกับระบบคุ้นหน้าคุ้นตา โดยตัวเกมจะจัดเต็มสายอาชีพให้เลือกเล่นกันอย่างมากมาย พร้อมด้วยเอฟเฟกต์นะคะ แสงสีเสียงสุดสะใจ ให้ผู้เล่นได้ออกผจญภัยกันได้แล้ว ซึ่งแน่นอนนะคะว่าได้ระบบจัดเต็มครบครัน ไม่ว่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่อง ระบบ quest ระบบค่าพลัง ของสวมใส่ และสุดท้ายปิดด้วยระบบ วี ไอ พี แน่นอนนะคะว่าตัวเกมนี้ก็มาพร้อมกับระบบ Open World ซึ่งก็ภายในใต้โหมด Open World นะคะ ก็สามารถท่องไปในแผนที่อันกว้างใหญ่และเพลิดเพลินไปกับภาพที่สวยงาม ในส่วนของชุดต่างๆนั้น ก็มีให้เลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์ขี่ปีก อาวุธวิเศษ และรูปลักษณ์สวยงามอื่นๆที่มีให้เลือก และในส่วนของการต่อสู้นั้นนะคะ ไม่เพียงแต่มีการต่อสู้แบบ พี วี พี ที่น่าตื่นเต้นเท่านั้น แต่ยังมีสนามรบข้ามเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ที่รอให้คุณได้ท้าทายอันดับอีกด้วย ถ้าหากเพื่อนๆสนใจตัวเกมนี้นั้นก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ Undawn เกมนี้ก็เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะคะ โดยเกมนี้ก็จะพาเราเข้าสู่โลกที่เปิดกว้าง ซึ่งกำลังถูกทำลายโดยซอมบี้ และสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดอื่นๆ ในสถานที่เหล่านี้นะคะ เราก็ต้องร่วมมือกับเพื่อนร่วมทีมของเรา เพื่อยิงศัตรูทั้งหมด ในขณะที่เราก็อยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร หนึ่งในประเด็นสำคัญของเกมนี้นะคะ ก็คือได้รับการพัฒนาให้วางจำหน่ายทั้งบน Android แล้วก็ พี ซี ด้วยสิ่งนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ผู้เล่นทั้งสองแพลตฟอร์ม ต่อสู้ร่วมกันทั่วทุกมุมโลกได้ในตอนเริ่มเกมนั้น เราก็ต้องไปที่สัญญาณกู้ภัยที่มาจากที่พักพิงของราเวน มนุษย์กำลังตกอยู่ในอันตราย และจะมีกลุ่มต่างๆมากมายที่พยายามหว่านความโกลาหลในเมืองต่อไป โดยตัวละครในเกมนี้นะคะ ก็ต้องพยายามใช้อาวุธของพวกเขาให้ได้ประโยชน์สูงสุด เพื่อโจมตีคู่ต่อสู้แต่ละคนที่พยายามยุติการดำรงอยู่ของเรา ซึ่งทั้งหมดนะคะ อยู่ภายใต้ระบบการควบคุมที่ใช้งานง่าย ซึ่งปรับให้เข้ากับอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ หากใครที่กำลังมองหาเกมเล่นอยู่นั้นนะคะ ก็ดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปเล่นกันได้เลยนะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับสิบอันดับเกมมือถือ MMORPG ที่โคตรมันส์ภาพสวยต้องโหลดมาเล่น สองพันยี่สิบสาม ค่ะ และหากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเกมทั้งหมดนี้ แอดมินก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้ว สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ แล้วก่อนที่จะลากันไปคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และคลิปหน้าแอดมินจะทำเกี่ยวกับเกมแนวไหนนะคะ ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับในคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ